เขากล่าวหาว่าฆ่าคนตายครับ กุมภา สองห้าสี่ศูนย์ครับ แต่ผมมาถูกจับเอาวันที่สองมิถุนาสี่สิบอยู่ระหว่างสอบสวนอยู่ สองปีสิบเอ็ดเดือนแล้วศาลชั้นต้น ก็ตัดสินประหารชีวิตนั้นก็ได้ยื่นอุทธรณ์สู้คดีต่อเพราะว่าผมปฏิเสธ ว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ในคดีนี้ไปอยู่บนห้องประหารสิบหกเดือน ผมเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาเก้าปี เคยทำความดีความชอบเป็นที่รักใคร่ของประชาชนเป็นที่ เป็นนักพัฒนา ศาลอุทธรณ์เห็นว่า ศาลชั้นต้นตัดสินจำเลยมารุนแรง เลยลดให้เหลือตลอดชีวิตฎีกาสู้ต่อว่าผมไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดในคดีนี้ แต่ ศาลอุทธรณ์ก็ยังเชื่อตามศาลชั้นต้นว่าผมก็ทำความผิดจริงฎีกาสู้ต่อศาลฎีกา ก็ยืนตามศาลอุทธรณ์ ว่าเชื่อว่าจำเลยกระทำความผิดจริงต่อมาเมื่อ ปีสี่เจ็ดก็ได้มีพระราชทานอภัยโทษรวม ได้ลดลงมาเหลือ สี่สิบปีได้รับอภัยโทษนี่ผมได้รับอภัยโทษอยู่สี่ครั้งนะครับ คือสิบสามปี สิบสามปีสิบเอ็ดเดือนกับห้าวัน ได้เข้าข่ายที่ว่าทำพักโทษได้ ผมก็ได้ กลับออกมาเมื่อวันที่เจ็ด เมษายนห้าสี่นะครับ เขาก็ทำความผิดครั้งแรกเนี่ยโดยการผิดพลาด โดยที่ว่าไม่ได้ มี สันดานที่เลวร้ายมาก่อนเนี่ยไม่อยากจะให้มีการประหารกับคนพวกนี้เพื่อ ให้เขาเหล่านั้น ได้มีโอกาส ถึงมันจะถูกจองจำอยู่นาน เมื่อพ้นโทษออกไปแล้วก็อาจจะไป ทำตัวเป็นคนดี ในเมื่อศาลตัดสินว่าเราผิดแล้วเนี่ย เราก็ต้องยอมรับ ในคำตัดสินของศาล เท่าที่ประสบการณ์ชีวิตเท่าที่ผมเห็นมาฟ้องมามาตราสองแปดแปด สองแปดเก้าตัดสินสิบเจ็ดปีสองเดือนก็มี คดีขันหั่นฆ่าเมีย ฆ่าฆ่าภรรยาของตัวเองเนี่ยหั่นเก้าท่อนเลย หั่นเก้าท่อนเลยแล้วก็เอาศพไปทิ้งแต่ละที่ละที่ละที่เข้าไปเขาก็รับสารภาพว่าเขาฆ่าจริงแต่ไม่ได้เจตนาผมก็ยังถามว่าไม่ได้ขนาดไม่ได้เจตนานะยังตัดได้เก้าท่อนเนี่ย ศาลตัดสินแค่สิบเจ็ดปีสองเดือน แล้วก็อีกคดีหนึ่งนะครับอีกคดีหนึ่งก็คดีจ้างวานไอ้คดีฆ่าเหมือนกัน ขัดขัดผลประโยชน์ฆ่า ฟ้องมามาตราสองแปดแปด สองแปดเก้า ตัดสินสิบแปดปีก็มี อีกหนึ่งคดีก็คือลุงนั้น อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว อยู่ที่บ้านของตัวเอง ทีนี้ในเมื่อคนนี้ถือมีดเดินเข้ามาในบ้านเข้ามาที่ถุนบ้านเขาแล้วเนี่ยเขาก็ใช้ปืนยิง ยิงไปสองนัดคนนั้นก็ตาย ตำรวจก็ฟ้องมามาตราสองแปดแปด สองแปดเก้าตัดสินยี่สิบแปดปีแล้วของผมฟ้องมาแค่มาตราเดียวสองแปดแปดมาตราเดียว ของผมตัดสินตลอดผมผมตลอดชีวิตเลยศาลชั้นต้น มาตรฐานไม่มีกฎหมายมีเอาไว้ว่าต่ำสุดเท่านี้สูงสุดเท่านั้นแต่ผู้พิพากษาอยู่ที่ความพอใจของผู้พิพากษาว่าจะตัดสินใครเท่าไหร่ ในเมื่อถ้าเขาไปถูกเข้าไปจองจำในโน้นน่ะเสียโอกาส เสียเวลาเสียอนาคตอยู่ในนั้นนาน ฉะนั้นให้ปรับปรุงตัวเองได้ข้างนอกนี้ให้ปรับปรุงตัวปรับปรุงตัวอยู่ข้างนอกนี้ดีกว่าที่จะต้องเข้าไปถูกกักกันอยู่ในนั้น ซึ่งห่างไกลจากญาติพี่น้อง นะครับ ญาติพี่น้องเจ็บป่วยตายไม่มีโอกาสที่จะได้มาดูแลเหมือนก็ไปอยู่กันคนละนอกโลก ผมก็พยายามบอกเตือนห้ามเพราะว่าถ้าไปเสพของมึนเมาเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะไปก่ออาชญากรรม ต่างๆได้ ประสบการณ์ที่ผมไปได้มาจากในโน้น มันไม่ใช่สิ่งที่ดี ถ้าเข้าไปในนั้นแล้วเนี่ยมันไปเสียเวลานานอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วเนี่ยว่าเสียเวลาอยู่ยาวนานมันไม่ใช่ว่าเข้าไปวันนึงห้าวันเจ็ดวันแล้วออกมาช่วยไม่ให้เขาตายได้เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นบุญคุณอันสูงแล้ว เท่าที่เขาต้องการเขาต้องการที่ว่าไม่อยากตาย ไม่มีใครอยากตายสักคนหนึ่งเท่าที่ผมอยู่ที่รู้ที่เห็นในนั้นนะครับ ไม่มีใครบอกอยากตายเลยแม้กระทั่งเจ็บป่วยไข้หน่อยก็อยากจะไปพบหมอ พบแพทย์สถานพยาบาลเพื่อจะรักษาตัวทั้งๆที่รู้ว่าเป็นนักโทษเด็ดขาดประหารแล้วเนี่ยครับก็อยากจะบอกกับสังคมให้รู้นะครับว่า ในตัวของบุคคลคนหนึ่งเนี่ย ไม่ได้มีเลวทั้งหมดตลอดไป แล้วก็ไม่มีใครทำดีทั้งหมดตลอดไปมีโอกาสทำได้ทั้งดีทั้งทั้งทั้งชั่วอย่าคิดว่าคนที่พ้นโทษออกมาแล้วจะต้องกลับไปทำความผิดใหม่อะไรใหม่ การให้โอกาส กับผู้ที่ด้อยโอกาส อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ